ครับพี่น้องตอนนี้บอสก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ
สกลับอันวันกลับบ้านบ้านนี่ละไปทำงาน
ไปทำงานเออไปทำงานว่าพิษพี่น้องว่าพิษ
เอามันใส่ได้บ่เนี่ยมันมันใส่กระสอบมันใส่บ่ได้แค่นี้เลย
ส่งบอสไปทำงานนะครับผม
ใครเสีย โอ้ใครเสียบอกที่อย่างคือ
<laughs> ขายเสือเต็มเราอยู่นะ เสือ
ส่งบอสไปทำงาน
ส่งบอสไปทำงานนะครับผม
นัดที่เกือบแตกกูไม่ยกครูบ่
เอาไปที่ไหนเอาไปเลยเอาไปเลย
ในรถ ในรถฟูเนี่ย
เปิด
ได้
มันจะมีอีกคู่หนึ่งที่
อันนี้อันนี้ไหมล่ะ
อันนี้ก็ได้
นะครับบอสมาก็ดีใจนะครับผม
เห็นไหมเราเปิดเปล่าของไม่เปิดเลย
บอสกลับไปเราก็คิดถึงนะครับ
เอาไปก้อนไหน
อันนี้ก็ได้
ก็จะมาปิดแอร์ ปิด
เฮ้ยมันมีแล้วน่ะอยู่แล้วก็มีให้เรานะ
ปิดฟืนปิดไฟให้บอสนะครับผมเมตตาก็จะทำความสะอาดบ้านต่อนะครับผม
กูท่านี่จับปิ่น
ของเต็มรถเลยพี่น้องสวัสดีครับบอส
ปิดไฟนะช่าง
ครับผมมาใหม่ๆแล้วครับ
ครับผม
นี่แล้วก็จะมาฝากลูกกันฝากบ้าน
ฝากบ้านด้วยนะ
ครับ ครับ
ฝากคู่นะอันนี้ฝากบ้านด้วยนะ
ครับบอส
ให้เขาหาย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เดินทางปลอดภัยครับผมโชคดีโชคดี ครับผม บอสมาเราดีใจนะครับผมบอสไปเราก็คิดถึงนะครับแต่บอสบากอะถ้ามีงานแถวนี้ก็กะทีแวะมาซุมือพี่น้องแวะมาดอนที่บ้านทุกวันทุกครั้งที่ผ่านมานะครับผม อย่ามาทุกครั้งที่จะมีงานนะครับเดินทางปลอดภัยนะตี้โชคดีโชคดี นะครับโชคดีโชคดีนะครับ
เดี๋ยวมาอีกเร็วๆนี้
ครับผมนะครับปลอดภัยครับบอส ถ้ามีงานเพื่อกติแวะมาเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับผม กลับนะครับตอนนี้ ก็จะออกไปโกดังก่อนนะครับไปโกดังก่อน นะครับ กะบ้านกับบ่เงียบเหงาครับพี่น้องนะครับผม ช่างน้อยแม่ต้อยก็จะดูแลตัวนี้สวัสดีครับแม่ต้อย แล้วต้อยนะครับพี่ปิ๊ดแดงแล้ว นะครับ แม่ต้อยนะครับผม พนักงานประจำที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปเก็บน้ำชา <laughs> ขอบคุณบอสบีนะครับผม ครับ ก็ แบบว่าบ้านอยู่นี่มีงานกับแวะมานอนพี่ครับพี่น้องก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่น้องอยู่บ้านหลังไงอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็แม่ต้อยช่างน้อยก็จะดูแลบ้านให้บอสตลอดไปนะครับผม ดูแลให้บอสทั้งสองเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ครับ แม่ต้อยเตรียมตัวกำลังจะไปปิดแอร์ทำความสะอาด นะครับ นะขอถ้าปิดแอร์แล้วเคยขับไปปิดแอร์ใช่ ครับไปแล้วนะครับผมไปแล้วไปแล้ว นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย ครับผม ครับนะครับผม เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่นะครับผมวันหน้าค่อยมาใหม่เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย นะครับ ไปปิดประตูก่อน นะครับ เมื่อกี้กับบอสกับทายงานเท่ากับเดียวพี่น้อง ทายงานเพิ่งเสร็จ นะครับ ทายงานเพิ่งเสร็จนะครับผม ให้น้องไปเดี๋ยวไปปิดแอร์ให้บอสก่อนนะครับ เอาไปต่อปะ โอเคครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ช่างน้อยพาเพลินก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสุดท้ายนี้เขากล่าวคำว่าโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมบ้านหลังงามๆพี่น้อง นะครับเดี๋ยวปิดแอร์ให้บอสก่อนนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ